รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่แน่นี่พี่อาร์ต
เปียกไหมล่ะเปียกไหมล่ะ
โอ้ยพี่ ไม่เปียกเลยพี่มีแต่ลมเนี่ย
เปียกไหมล่ะ ฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ค่ะกับพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ
ครับ
SATNIGHT หรือ
คืนวันเสาร์นะครับเวลา 01:10 นถึง 01:35 นทางททบ 5แห่งนี้เลยนะครับผมทำไม
Yeah ใช่แล
ถึงเรามาฉีดน้ำกันวันนี้
้ว ก็พรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะพี่อาร์ต
พรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ครับ
ปีใหม่อะไรพูดให้จบก่อนปีใหม่ของไทย
พรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยนะครับ
ใช่วันสงกรานต์นั่นเองนะคะ
วันสงกรานต์ครับผมเราเลยแต่งตัวอย่างนี้กัน
ใช่ ค่ะประเพณีสงกรานต์นี่นะแล้วก็จะมีการแบบ สาดน้ำกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ ครับผม
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม โอ้โห
พี่ช่วยถือหน่อยค่ะ
ครับ
ถือน้องหน่อยนะ
นี่จะเอามาทำอะไร
หนักหนักไหม
ไม่หนักไม่หนักมีแต่น้ำนะครับผม
ขอให้หนูสวยๆนะคะ เฮ้ยหนูต้องขอพรให้หนูเลยพี่
ครับขอให้หนูสวยๆก็ได้ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ใช
จริงๆเรารุ่นเดียวกันนะทำไมจะทำฉันเหมือนเป็นคุณลุงอะไรขนาดนี้เลย
่ ก็หนูให้ความเคารพพี่ไงอ่ะ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับวันนี้มีความบันเทิงและสาระเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม
มีอะไรบ้างอ่ะ
วันนี้มีภาพยนตร์เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ท่านหนึ่งด้วย
เหรอ
นะครับผมแต่ไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการก่อนดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
พูดถึงกัปตันอเมริกาเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นระดับตำนานเลยเพราะเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนแรกๆของมาเวลเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
มีอายุประมาณ 70-80 ปีเลยนะ
ไม่ได้เจ้าชู้ แค่เรียนรู้ทีละหลายๆคน
แล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้น้องพิมมีของรางวัลมาแจกท่านผู้ชมทางบ้านด้วยมีหมวกแบบนี้นะคะเก๋ๆสวยๆเหมือนของน้องพิมพ์หนึ่งใบสำหรับท่านผู้ชมผู้หญิงนะคะ
ช่วงหนังดีหนังเด่น สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
กลับเข้าสู่ช่วงหนังดีหนังเด่นนะคะ
ครับผมหนังดีหนังเด่นวันนี้น้องพิมพ์จะมาเล่าเรื่องอะไรให้พี่ฟังครับ
วันนี้พิเศษเลยเพราะพรุ่งนี้วันสงกรานต์ใช่ไหมวันนี้เลยมีหนังมาให้ตั้งสองเรื่องเลย
ครับ ครับ สองเรื่องเลย
ใช่เรื่องแรกคือเรื่องกัปตันอเมริกานะคะ
กัปตันอเมริกา
ถูกต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel นะ
มาเวล
คือทาง Marvel เขาก็จะมีซูเปอร์ฮีโร่เยอะมากแต่กัปตันอเมริกาจะเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่คนแรกเลย
เยอะมาก คนแรกเลยไม่รู้ผู้ชมชมหรือยัง
<laughs> ค่ะเอางี้เดี๋ยวไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เลยดีกว่าเนาะ
ครับ ครับครับผม
S.H.I.E.L.D. takes the world as it is, not as we'd like it to be.
This isn't freedom. This is fear. I joined S.H.I.E.L.D. to protect people.
In this movie, Steve Rogers' story is really the continuation of his journey in the modern world that he started in the Avengers. He has a bit of a moral dilemma working for Nick Fury and S.H.I.E.L.D.
He's a little suspicious of people's motives when they approach him.
We're going to neutralize a lot of threats before they even happen.
Thought the punishment usually came after the crime.
This film is dealing with conspiracy theories, that kind of big brother element.
You know how the game works. Disorder, war. All it takes is one step.
Cap gets to a certain point in the film where he's not sure who he can trust.
Sometimes the person you need to trust is a stranger. You're up. It's time.
The Falcon works with Captain America and follows him through this ordeal because he believes him.
Just when you think Cap's embraced the fact that his previous life is gone, the old life comes in and punches him in the face in the form of the Winter Soldier.
There's a certain amount of mystery that emerges. I found that really appealing.
ไงบ้างคะพี่อาร์ตเท่ไหมล่ะ
พระเอกหน้าคล้ายพี่บอกแล้วเห็นไหมหล่อหล่อล่ำเหมือนกันครับผม
หลา ค่ะ
นะ
หนังเรื่องกัปตันอเมริกานะคะผู้กำกับมีสองคนเขาเป็นพี่น้องกัน
ก็เป็นพี่น้องกันด้วย
ใช่เขาชื่อแอนโทนีรัสโซกับโจรัสโซ
พูดถึงกัปตันอเมริกาเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นระดับตำนานเลยเพราะเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนแรกๆของมาเวลเขาบอกว่ามีอายุประมาณ
อืม ค่ะ
70-80 ปีเลยนะกัปตันอเมริกาเนี่ยจะมีพลังวิเศษไม่เยอะเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแค่มีพละกำลังมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปนิดหน่อยไม่เยอะแต่ว่าเขามีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งของกัปตันอเมริกาที่เป็นอาวุธประจำตัวและทรงพลังมากคือโล่
ค่ะ
นะครับใครที่ไปชม่กัปตันอเมริกาหรือว่าเป็นแฟนกัปตันอเมริกาจะทราบดีว่าโล่ของกัปตันอเมริกาเนี่ยทรงพลังและเหมือนกับแบบว่า
ใช
control ไปตามที่กัปตันอเมริกาเนี่ยอยากให้ทำอะไรเขาก็จะทำนะครับผม
อืมใช่แล้ว
หนังมีความน่าสนใจมากโดยเฉพาะภาค2เนี่ยภาค2เนี่ยจะธีมจะไม่เหมือนภาค1ภาค2เนี่ยธีมจะเป็นแนวออกเป็นแนว action thriller ภาค1จะเป็นแนวแบบว่า action adventure ยังไงก็ติดตามชมกัปตันอเมริกาภาค2กันให้ได้หนังเข้าฉายไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ชมก็ไปชมซะ
อืมค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะคือเรื่องโนอาห์ค่ะ
ครับผม เรื่องอะไร
แต่เรื่องนี้ให้พี่อาร์ตเป็นคนเล่าดีกว่าเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริสเตียนด้วย
คริสเตียน
พี่อาร์ตก็เป็นคนคริสเตียนด้วยใช่ไหม
ครับผมเรื่องของโนอาห์เนี่ยมีอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล
ค่ะ
ด้วยนะครับชาวคริสต์เนี่ยให้ความสำคัญกับบทปฐมกาลที่เกี่ยวกับโนอาห์มาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระเจ้าตัดสิน พิพากษาโลกเป็นครั้งแรกของพระเจ้าที่พิพากษาโลกโดยการใช้น้ำจากใต้ดินท่วมโลกให้หมด
อืม ค่ะ
แต่พระเจ้าเนี่ย เลือกคนคนหนึ่งที่จะต้องช่วยโลกเอาไว้คือโนอาห์
ค่ะ
พระเจ้าได้ตรัสกับโนอาห์ว่า ก่อนที่น้ำจะท่วมโลกเนี่ยให้เจ้าเนี่ยนำสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอย่างละหนึ่งคู่เท่านั้นขึ้นเรือที่โนอาห์ได้สร้างขึ้นนะครับผมส่วนพระเจ้าก็จะ
ค่ะ ค่ะ
นำน้ำเนี่ยมาท่วมและล้างโลกล้างคนไม่ดีออกจากโลกนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นำแสดงโดยคุณรัสเซลโครนะครับแล้วก็เจนนิเฟอร์คอนเนลลี่แล้วก็ร่วมด้วยเอมมาวัตสันที่เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็มีพระเอกนักแสดงคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะโลแกนเลอร์แมน
โลแกนเลอร์แมนคนนี้เล่นเพอร์ซี่แจ็กสันภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยคุณดาเรนอโรนอฟสกี้นะครับผู้กำกับระดับยอดฝีมือเลยเพราะว่าเคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง
คนนี้จำได้
Black Swan ได้ออสการ์มาแล้วนะครับยังไงก็ฝากโนอาห์นะครับชื่อไทย
ได้ค่ะ ค่ะเข้าไปแล้ว
ใช่ชื่อไทยว่า มหาวิบัติวันล้างโลก
ค่ะพี่อาร์ตถือได้ว่าภาพยนตร์วันนี้มีสองเรื่องเนาะเป็นสองสไตล์เลย
ครับ สองสไตล์ ซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็สร้างจากเรื่องตามของ
อืม คัมภีร์ไบเบิลคือพลาดไม่ได้ทั้งสองเรื่องเนาะน่าสนใจทั้งคู่เลยค่ะ
ตามพีไบเบิลครับ ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะงั้นช่วงนี้เราไปพักเบรกชมโฆษณาสักครู่ก่อนดีกว่าแล้วกลับมาพบกันช่วงหน้านะคะช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
ครับผม
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วงเพลงดีหน้าดัง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
ช่วงเพลงดีหน้าดังนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้จะมีวง Sleeping Day อีกแล้ว
Sleeping Day อีกแล้ว
วงที่ใส่ชุดนอนนะพี่
อ๋อเคยมาสัมภาษณ์กับเราแล้ว
ใช
ที่แซวน้อง่พิมพ์กระจัดกระจายไปหมดเลยพี่จำได้นะครับผมพูดถึง Sleeping Day นิดนึง
อืม
Sleeping Day เนี่ยเป็นวงเขาบอกว่าเขาเป็นวงร็อกแบบสนุกสนาน
ค่ะ
นะครับผมเขาก็เลยแต่งตัวมี costume มีทรงผมแบบแปลกๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะมี MV ของเขาให้ชมกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว MV เพลงนี้เพิ่งเปิดไปได้แค่ครั้งเดียวเองเมื่อสักเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับผมชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อืมค่ะ พริ้วไหวดังสายน้ำ
พลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับงานจาก Sleeping Day นะครับผมไปชมกันเลยครับ
Alright. หลายคนอาจไม่ค่อยเข้าใจในสิ่ง ที่ฉันเป็น หลายคนอาจไม่ค่อยเข้าใจในสิ่ง ที่ได้เห็นว่าส่วนลึกในใจของฉันเป็นอย่างไรส่วนลึกข้างในอาจไม่ใช่อย่างที่ใครเห็น ถูกตีตรา ว่าเป็นคนเจ้าชู้ ถูกตีตรา ว่าเป็นคนไม่รักใคร ถูกตีตรา ว่าเป็นคนใจง่าย ขออธิบายขอทำความเข้าใจว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น ไม่ได้เจ้าชู้ แค่เรียนรู้ที่ละหลายคน อาจฟังดูสับสนแต่ฉันมีเหตุผลเพราะฉันนั้นเคยเจ็บช้ำ ไม่ได้เจ้าชู้ แค่เพียงไหวดังสายน้ำ เคยเจ็บซ้ำๆมันเลยทำให้ฉันต้องพิไหว ดังสายน้ำ ได้โปรดดูฉันดีๆอย่าคิดว่าฉันใจร้ายไม่เข้าใจให้มาไกลๆจะอธิบายให้ฟังอย่าตัดสินแค่ได้เห็นชีวิตมันเคยจะพังได้โปรดฟังอีกครั้งฉันไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ไได้เจ้าชู้ แค่เรียนรู้ที่ละหลายๆคน อาจฟังดูสับสนแต่ฉันมีเหตุผลเพราะฉันนั้นเคยเจ็บช้ำ ไม่ได้เจ้าชู้ แค่ดูไว้ดังสายน้ำ เคยเจ็บซ้ำๆมันเลยทำให้ฉันต้องพิไหว ดังสายน้ำ Oh yes.
Sleeping Day ก็สไตล์เขาอะแนวแนวอะ
Sleeping Day เนาะ คนจำเขาได้จากการใส่ชุดนอนนี่แหละนะครับผม
<laughs> อืม
ก็เป็นเพลงที่ไหวดังสายน้ำเพราะว่าเพลงนี้จริงๆแล้วเคยออกไปแล้วรอบนึงนะครับผมเมื่อสัก
ค่ะ
พักใหญ่อะแต่ว่ามีผู้ชมรายการเขา เรียกร้องเข้ามาอยากชมอีกแล้วทางรายการเราก็เลยจัดให้ชมนะครับผม่
อืม ใช
สนุกไหมล่ะ
สนุก
สนุกนะ
<laughs> ช่วงหน้านะคะพี่อาร์ต
ครับ
เด็ดกว่านี้อีก
เด็ดกว่านี้คือ
เป็นช่วงเสาร์ตะลุยค่ะเป็นช่วงที่น้องพิมพ์บินาจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว
เห็นบอกไปถึงภาคเหนือกันเลย
ใช่
จังหวัดอะไร
ไม่บอกเดี๋ยวไปชมเอาเองอย่างอนนะเดี๋ยวครั้งหน้าโอเคนะ
ครับผม งอน งอน
ค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักชมโฆษณาสักครู่กันดีกว่าค่ะ
ครับ
ยังไม่กลับเหรอจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านยังไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วงเสาตะลุย สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงานแซนนิว น้ำมังคุด 85%
ช่วงเสาร์ตะลุยวันนี้นะคะ น้องพริมยืนอยู่ที่ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ คือตลาดสุดฮิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยต่างให้ความสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีทั้งของ handmade อาหารของทาน เครื่องเงินของพื้นบ้านหูของเยอะมากมายหมดเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวพิมพาไปเดินดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเดินเที่ยวกันนะคะ เรามาพูดคุยกับพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ อยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมดาบตำรวจณัฐวัฒน์ จประเสริฐครับตำแหน่งผู้บังคับหมู่งาน ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ครับผมสำหรับวิธีการดูแลนักท่องเที่ยวครับเราก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับในการเดินนะครับเดินเท้าไปตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวนะครับได้มา จับจ่ายซื้อของแล้วก็มาเดินท่องเที่ยวนะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เดินเที่ยวอยู่หรือประชาชนแถวนี้มีปัญหาเนี่ยจะติดต่อพวกพี่ได้ที่ไหนอะคะ
ทางตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับมีเบอร์ฉุกเฉินนะครับเบอร์1155ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ฟรีครับที่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับสามารถที่จะติดต่อกับตำรวจท่องเที่ยวได้ตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเบอร์ฟรีนะฮะ
ท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมาเที่ยวที่นี่ต้องการความช่วยเหลือเบอร์นี้เลย1155ค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่ค่ะประตูท่าแพค่ะ นี่กระเป๋าสวยมากเลยอ่ะ พี่คะนี่คือไอติมอะไรเหรอคะ
ไอติมหลอดค่ะ
ไอติมหลอด น่าสนใจอ่ะหนูขอสีชมพูดีกว่าสีชมพูนี่คืออะไรคะ เอาสีชมพูแล้วกันค่ะ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม ทำตัวตามสบายได้ ความหวัง มีเวลาดีๆที่ทำให้ฉันได้ฟัง นี่อะไรอ่ะโคมลอยเหรอ สวยอ่ะน่าจะโรแมนติกน่าดูนะไปแขวนไว้ในห้องแล้วก็นั่งมองคนเดียวอะไรอย่างงี้ เท่าไหร่คะพี่คะ350อ่ะพี่ ไม่มีตังค์อ่ะไม่เป็นไร ไปดีกว่า ขอบคุณค่ะ พี่สวัสดีค่ะ เขินจังเลยอะเจอหลินปิงตัวจริงด้วย สวัสดีค่ะ พี่หลินปิงคะช่วยสอนเต้นหน่อยได้ไหมคะ โอเคอ่ะเต้นสิเต้นไงอ่ะท่าอะไรอ่ะแพนด้าเขินเหรอ ไปเที่ยวต่อดีกว่าคุณผู้ชมบ๊ายบาย อุ๊ยอะไรอ่ะสวยจังเลยอ่ะใน feel เหมือนแบบอยู่ในหนังแม่มดอะไรอย่างนี้เลยซื้อนี้ไปฝากพี่อาร์ตดีไหมเนี่ยพี่อาร์ตไปดื่มน้ำอุ๊ยไม่เอาดีกว่า สงสัยจะดูผู้หญิงไปนิดนึงเนาะ ฮะ400 400อุ้ยไม่มีตังค์อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่คะเดี๋ยวหนูไปเล่นกบข้างบ้านก็ได้ค่ะ Hey, excuse me. พี่เขาไม่คุยด้วยค่ะ Hey, I just wanna talk to you guys. ไม่มีคนคุยด้วย อันนี้คือลูกประคำปะคะ ลูกประคำที่ไว้ไหว้พระสวดมนต์โอ้โหเลิศน่ะลูกประคำแบบเนี้ย นอกจากที่นี่นะคะ จะเป็นสถานที่เดินเที่ยวยังเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถมาแสดงออกที่นี่ด้วยค่ะ พี่ออชอสักใบไหมคะเนี่ย ช่วงนี้พี่ผิวคล้ำขึ้นนะคะอันนี้ไปบังแดดบ้าง อุ๊ยคุณผู้ชมคะใหญ่พอกันเลยค่ะ เดี๋ยวซื้อนี้ไปฝากคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่า ผ้าขาวมานี่เอาไว้ทำอะไรอะคะ
เช็ดตัว
เช็ดตัว
ใช้ได้หลายอย่างครับ
อ๋อสำหรับผู้ชายหรือเปล่าคะ งั้นซื้อนี้ไปฝากพี่อาร์ตดีกว่าค่ะ เพราะว่าพี่อาร์ตนะคะ เหมาะกับของแบบนี้ค่ะ หน้าพี่อาร์ตเหมาะมากนะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม วันนี้น้องพิมพามาเที่ยวสนุกไหมเอ่ยถ้าอยากสนุกแบบน้องพิมนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้น้องพิมมีของรางวัลมาแจกท่านผู้ชมทางบ้านด้วย มีหมวกแบบนี้นะคะ เก๋ๆสวยๆเหมือนของน้องพิมพ์หนึ่งใบสำหรับท่านผู้ชมผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีผ้าขาวม้าสำหรับท่านผู้ชมผู้ชายด้วยค่ะ กติกามีอยู่ว่า ถ้าสมมติเรามาเดินเล่นตลาดแห่งนี้นะคะ แล้วต้องการขอความช่วยเหลือจากพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวต้องติดต่อที่เบอร์อะไรคะ inbox มาบอกน้องพิมพ์ที่ Facebook เลยค่ะ Facebook ว่า SATNIGHT TV 5 นะคะ ตามที่ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะงั้นวันนี้น้องพิมพ์ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ส่วนมากเขาไม่เคยเที่ยวเชียงใหม่ทำไมถึงไม่ชวนเขาไปบ้างฮะเอาของมาฝากบ้าง
อ้าว ก็ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เขาซื้อฝากให้ไงผ้าขาวม้า
อ๋อใช่ใช่ใช่ นะ นะดีขอบคุณมาก
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปตอบคำถามด้วยนะที่ถามไปเมื่อกี้
ครับถึงเวลาที่ผู้ชมรอคอย
ของเรา
แล้วจะบอกให้เลยว่าของที่จะมาแจก วันนี้เนี่ยรับรองเลยว่าท่านผู้ชมอยากได้มากเพราะเป็น ตั๋วหนังฟรี5รางวัล สำหรับผู้ชมที่ตอบคำถามดังต่อไปนี้ถูก5 คนแรก
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่ากัปตันอเมริกาภาค2ฉายในปีอะไรมีให้เลือก2คำตอบ
ค่ะ ค่ะ คำตอบที่หนึ่งนะคะฉายปี 2014 ค่ะ
ฉายปี 2014
คำตอบที่ ใช่คำตอบที่สองปี 3000 ค่ะ
ปี 3000
ค่ะ ก็ตอบคำตอบที่ถูกต้องเข้ามาใน Facebook เลยนะ inbox นะ inbox
inbox เท่านั้นถ้าไปตอบที่อื่นที่ไม่ใช่
yeah
inbox เราถือว่าโมฆะผิดกติกา 5ท่านแรกท่านละ2ใบตั๋วหนังฟรีนะครับผม
ใช่ ค่ะพี่อาร์ตแล้ววันนี้เราก็หมดเวลาลงอีกแล้วแหละ
ครับ หมดอีกแล้วเหรอยังไม่อยากไปเลยยังไม่ทันจะตัวเปียกกันเลย
อืม มันคงไม่เปลี่ยนหรอกค่ะยิงแต่ลมใส่หน้าหนูตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย
ครับ ตั้งแต่ต้นรายการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่ายเพลงค่ายหนังค่ะ
และที่สำคัญเลยนะครับของรางวัลวันนี้ที่นำมาแจกเนี่ยต้องขอขอบคุณ Major Cineplex มากๆเลยเห็นบอกว่าให้มาเยอะมากนะแต่เราค่อยๆปล่อยแจกให้ท่านผู้ชมทีละอาทิตย์ทีละอาทิตย์นะครับผ่มครับ
ใช ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะคือพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์แล้วใครที่จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ เมาไม่ขับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับเราน้องพิมพ์และพี่อาร์ต
พี่ออสสุดหล่อนะคะในรายการ
ครับ
SATNIGHT หรือคืนวันเสาร์ค่ะ
ตี 1:10 นถึง ตี 1:35 นนะครับ35 นาทีทางททบ 5แห่งนี้นะครับผม
ค่ะ
ยังไงเจอกับเราสองคนได้ใหม่อาทิตย์หน้าส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นพูดถึงหนังเรื่องอะไรจะเปิดเพลงใครใครจะมาในรายการเราติดตามชมกันให้ได้นะครับผม
ใช่ ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ